ก็อันดับแรกก็ให้นิสิต เข้าไปที่เว็บ kahoot dot com ครับ https kahoot dot com อ่าเรากดได้เลยครับ โอเคเปิดเปิดหน้านี้แป๊บนึงครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ kahoot dot com นี้ครับ โอเค นี่คือเราเข้าในฐานะของการเป็น teacher นะครับ ก็คือเราไปสร้างข้อสอบเข้าหน้าเว็บได้เลยครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่ sign up เพราะเราไม่เคยมี user นี่แล้ว ไปที่ sign up ครับ sign up เลย ใช่ครับ sign up เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามี user ของ Gmail ที่อาจารย์สมัครที่อาจารย์แนะนำไว้จำได้ไหมที่อาจารย์มอบหมายไว้ ให้เข้า sign up with Google ได้เลยครับ อ่า with Google ได้เลย with Google ได้เลยนะครับ เลือก Teacher ครับ เลือก Teacher
คุณต้องอะไร use another account เหรอ
Another ครับ Another ก็หลังจากนั้นก็ไปที่ Another Account ครับ เพราะว่าอย่างเครื่องนี้มัน user เยอะใช่ไหมครับ อ่า ใช่ เราก็กรอก username ที่เป็น Gmail ของเราครับ อ่ากรอก username ของที่เป็น Gmail นะครับ เดี๋ยว user นี้พยายามใช้ทุกงานที่อาจารย์มอบหมายนะครับ เพราะว่าจะได้จำได้ รหัสผ่านก็พยายามใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็ next ครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านเลยครับ โทษนะ อ่าโอเคครับ พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีการให้ confirm อะไรบางอย่างอยู่นะครับ ก็ รับคนรับโค้ดผ่านผ่านทางอะไรครับ ทางโทรศัพท์ได้ไหม อ่า confirm get verify ก็ได้ครับ อ่านั่นแหละครับ ตัวบนครับ เป็นส่งข้อความมา โอเค แล้วเราก็ดูในข้อความของโทรศัพท์มือถือเราครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะมีระบบความปลอดภัยนะครับ ก็คือบางทีกลัวว่าเราสมัครเล่นหรือว่าแบบสมัครเพื่อไปใช้ทำอะไรที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็รอรหัสผ่าน แล้วก็ ออกมันจะเข้ามามือถือเรานะครับ แล้วก็กดได้เลยครับ ปึ๊บน่าโอเค พอเข้าได้แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสมัครผ่าน Gmail ง่ายมากเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ เขาก็จะให้เรากรอกนะครับว่ารายละเอียดของเรามีอะไรบ้างนะครับ Your account detail ก็คือมหาวิทยาลัยอะไรก็เกษตรศาสตร์ University ได้เลยครับ กรอกได้เลยครับ กรอกเกษตรศาสตร์ University อ่าใช่ครับ กรอกได้เลยครับ อ่า ใช่ครับ S A R T วรรค เว้นวรรค University ก็ U N I V E R S I T Y ครับ แล้วก็ name username เราใช้ user อะไรครับ แล้วแต่เอาเอาชื่อเหมือนชื่ออีเมลเราก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องมี at sign ครับ อ่าชื่อเหมือนอีเมลเราอะครับอ่า แล้วจำให้ได้นะ อ่าจำให้ได้นะครับ
ชอบทำไมอ่ะ
มีตัวเลขไหม ถ้ามีตัวเลขต่อได้ ลอง yes ดูครับ ถ้าสีฟ้าน่าจะได้นะ แล้วลองกด join ครับ กด join เลยครับ join Kahoot พยายามใช้ user ที่เป็นแบบนี้แหละครับ ที่อาจารย์บอกครับก็คือ อ่ะถ้าขึ้นมาอย่างนี้แล้ว แสดงว่าใช้ได้แล้ว นี่คือเสร็จละสมัครไม่เห็นยากอะไรเลยใช่ไหมครับ อ่าโอเคนะครับ จะเห็นไหมครับว่าขวามือเราก็จะมีชื่อของเรา user ของเรานะครับ ซ้ายมือมุมบนซ้ายมือจะมีเขียนว่า new แล้วก็ K นะครับ ก็คือเราเริ่มสร้างข้อสอบโอเคไหมครับ ถ้า new ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามก็ตามที่เราสร้างกรอกข้อมูลเสร็จแล้วเราเราก็เข้ามาหน้านี้นะครับ new K เนี่ยก็คือการสร้างข้อสอบนะครับ ก็กด new K เลยครับ เพราะเรายังไม่มีข้อสอบอะไรนะครับ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็เลือก quiz ครับ quiz อ่า พอเลือก quiz แล้วนะครับ ในช่องแรกนะครับ title นะครับ ก็คือข้อสอบนี้เป็นข้อสอบประมาณอะไร ก็เกี่ยวกับพละศึกษาสุขศึกษาก็ได้ครับ อ่าอันนี้เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ทีหลังได้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดข้อสอบเกี่ยวกับพละศึกษาสุขศึกษาเกี่ยวกับกีฬาอะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวอาจารย์เอาวันเอาวิดีโอไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดดูให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ description นะครับ เป็นรายละเอียดนะครับ ก็เอาอาจจะบอกว่าเป็นข้อสอบ วัดความรู้เกี่ยวกับพละศึกษาสุขศึกษาอ่า อ่าถ้า user ใคร Gmail เข้าไม่ได้แนะนำให้สมัครใหม่ ถ้าจำไม่ได้จริงๆเรื่องรหัสผ่านนะครับ อ่า description เป็นรายละเอียดของข้อสอบ เอ่อ อ่าอ่าเนี่ยเนี่ยในนี้ได้ครับ new Kahoot แล้วก็เลือก quiz ใช่ครับ อ่าตัวนี้เลย อ่าโอเคผ่านมือถือก็ได้นะครับ ดูเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาก็ทำได้เหมือนกันครับ แต่มันอาจจะเมนูอาจจะลำบากหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็เอ่อตรง visible to ก็เป็น everyone ก็คือเล่นได้ทุกคน ภาษาเป็นภาษาไทยดีกว่าครับอ่าภาษาไทย กดเลยครับ กดเลย กดภาษาไทย
เป็นอย่างเงี้ย
อ่ เมื่อกี้กดอะไรไปอ๋อนี่กดไปโอเคได้เลยครับ ถ้าขึ้นปุ่มโอเคมาก็คือเขาจะแนะนำวิธีการใช้อะไรเงี้ยเราก็กดโอเคไปเลยครับ อ่าไทยแลนด์อยู่แถวท้ายๆภาษาไทยโอเค แล้วก็ Advanced อ่าลองเลือกดูครับ กดดูครับ ก็เป็นระดับ University ก็ได้ครับ อ่าโอเค แต่ถ้าเราไปทำข้อสอบในระดับโรงเรียนก็ค่อยลงเปลี่ยนเป็นโรงเรียนนะครับ ส่วนเครดิตพวกอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ ก็คือเป็นเป็นแบบคล้ายๆว่าอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราอยากจะบอกว่า ชุดข้อสอบนี้มันเป็นวัดความรู้อะไรอะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วกดโอเคได้เลยครับโอเคโอเค go ครับอ่าอันนี้ก็เป็นแบบแนะนำแล้วก็อ่าอ่า maybe later ได้เลยครับโอเค จริงๆ ข้อสอบเราสามารถใส่รูปภาพได้ด้วยนะครับ เห็นดินสอไหมอ่าเราใส่ดินสอดูครับอ่ากดกดกดใส่รูปภาพดูครับ แล้วเลือกรูปภาพที่ตรงนี้ครับอ่าถูกต้องเลือกเลยครับอ่าไปที่ My Picture ก็ได้ครับอ่าลองเลือกรูปภาพเกี่ยวกับกีฬาอะไรอย่างเงี้ยได้
บอล
เมื่อกี้เพื่อนอ่า save มาอยู่อ่าโอเคอ่าใช่ครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ title ก็เป็นพละศึกษาสุขศึกษา ส่วน description ก็เป็นข้อสอบ จริงๆ อันนี้เราเขียนเองได้นะ เราบรรยายเองได้ไม่ต้องเหมือนอาจารย์เป๊ะนะครับอ่าแล้วก็โอเค go เลยอ่าตรงไหนครับอ่าโอเค go เลย save ครับอ๋อเรายังไม่ได้สร้างข้อสอบเลยอ่าอ่าได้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 อ่าตอนนี้ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วอ่ากลับไปหน้าเมื่อนี้อ่ากด exit ออกก่อนอ่ากดโอเคนะครับเอ่อเมื่อกี้เราเราสร้างชุดข้อสอบมาแล้วใช่ไหมอ่าไม่ไม่ไม่กดกด close ไปก่อนอ่าอ่า delete ก็ได้ครับอ่าไปที่ close ก่อนโอเคอ่าไปที่ My Kahoot ก่อนครับอ่า My Kahoot ไม่สร้างเลยอ่ะ New Kahoot ใหม่ครับโอเคทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ New Kahoot แล้วก็เลือก Quiz ครับ Quiz แล้วก็ในช่อง Title ก็พละศึกษาและสุขศึกษา Description ก็คือข้อสอบวัดความรู้อะไรเกี่ยวกับพละศึกษาอ่าได้ได้ได้ประมาณนั้นก็ได้เออ
แล้วกดอะไร Yes.
โอเคแล้วก็เอารูปใส่รูปใส่รูปใส่รูปที่เกี่ยวข้องกับทางพละศึกษาสุขศึกษาลองเอาภาพมาใส่ดูนะครับเอาภาพมาใส่ดูอ่าเห็น upload image ไหมที่เป็นรูปภูเขาอ่ะอ่าอันนี้เราเลือกภาษาก่อนนะครับเลือกภาษาเรียบร้อยแล้วก็เลือกโอเคอ่าเลือกรูปครับเลือกรูป อ่าโอเค แล้วเอารูปใส่ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คราวนี้เรียบร้อยแล้วกดโอเค go ก่อน เพื่อไปสร้างข้อสอบเป็นชุดๆ อันนี้คือเหมือนกับเป็น รวมรวมข้อสอบทุกข้อของของ ของชุดนี้นะครับของชุดนี้ แล้วก็กดปุ่ม add question ได้เลยครับ add question ได้เลยนะครับอ่ะอันนี้คือข้อแรกครับ ตั้งโจทย์เลย สมมติจะถามว่า กีฬา กีฬาชนิดใดที่เล่นเป็นทีมอ่าสมมติถามคำถามง่ายๆนะถามใช่ครับ ใช่ครับ answer one เลยครับ ในช่องข้างบนนะครับ ในช่องข้างบนเขียนว่ากีฬาชนิดใดที่ เล่นเป็นทีม เอ่อจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ๋อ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 ข้างบนข้างบนข้างบนเห็นไหม question เห็นไหมครับ answer one เป็นโทษทีเมื่อกี้ answer one เป็นเป็น choice ครับ อ่า เห็นไหมครับว่าเวลาเราพิมพ์โจทย์เนี่ย มันจะใส่ตัวหนาตัวอะไรได้ด้วยนะครับ ตัวเอียงใส่ อ่า กีฬาชนิดใดแข่งขันเป็นทีมอ่าได้นะถามอย่างนั้นก็ได้ครับ เราสามารถทำตัวเอียงตัวหนาอะไรได้ด้วยนะครับ ตัวห้อยตัวยกกำลังอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ต้อง drag ก่อน drag ข้อความก่อนแล้วค่อยกด เหมือนเหมือน Word เลย อ่าโอเคนะครับ ส่วน time time limit คืออะไรรู้ไหมครับ time limit คือเวลาที่ใช้สอบใช่เก่งมากนะครับ ก็ สามสิบ ยี่สิบ อะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่าอ่าได้ แล้วก็ choice ก็คืออันนี้ก็ต้องออกเองเลยใช่ครับ กีฬาบ้าง บาสเกตบอล ฟุตบอล ฟุตซอลแล้วก็อะไร แต่มันต้องมีทุกข้อถูกด้วยนะอ่าข้อไหนถูกให้กดกดปุ่มเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับ ที่อยู่ข้างหลังสุดนะครับ อ่า วิ่งก็เป็นทีมได้นะ วิ่งผลัดอ๋อแต่มันไม่ได้วิ่งผลัดใช่ไหมอ่าโอเคได้ได้อ่ะลองดูเล่นๆครับขำๆก่อน ข้อไหนถูกให้กดข้างหลังนะครับ ให้มันถูกเป็นสีเขียวนะครับ อ่า แล้วก็เอารูปใส่ได้ด้วยนะครับอ่าเห็นรูปไหมภูเขารูปภูเขาเหมือนเดิมวิดีโอก็ใส่ได้นะครับ โอเค อ่าเอารูปไหนก็ใส่มันมีรูปกีฬาอ่า แล้วเราก็ next ได้เลยครับ ส่วนพวกเครดิตเราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับนี่คือหนึ่งข้อเสร็จแล้วถ้าเราจะเพิ่มข้อต่อไปคือข้อสองก็ add เลยครับ อ่าโอเค อาจจะถามว่ากีฬาอะไรใช้ อุปกรณ์เป็นลูกกลมๆอ่าสมมุตินะครับ กีฬา กีฬาชนิดใดที่ใช้อุปกรณ์เป็นลูกกลมๆ สมมุตินะครับอันนี้เราแต่งเองก็ได้นะไม่ต้องเหมือนอาจารย์ก็ได้นะ กีฬาอะไรใช้ลูกกลมๆอ่าโอเคอ่ะก็เขียนเลยครับกีฬาอะไร ฟุตบอลฟุตซอลบาสเกตบอลถูกทุกข้ออะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะเขียนได้เลย อ่าโอเค ใช่ อ่า เก่งมากครับ ช่วยกันช่วยกัน วอลเลย์บอลว่ายน้ำ
ไลท์
อ่ะ กดกดกดโอเคออกไปกัน โอเค โอเคเลยครับ อ่า โอเค ก็กรอกไปเลยนะครับ ถูกคืออะไร อ่ะ ก็อ่ะใส่รูปหน่อยก็ได้ อ่ะ ใส่รูปให้มันดูสีสันหน่อยครับ อ่ะ โอเค open อ่ะ next เลยครับ เราจะทำต่ออีกไหมอ่าถ้าทำต่อก็เพิ่มข้อสอบอีกหนึ่งข้อ แต่ถ้าพอแล้วก็ เออเราก็เอาไปเล่นเลยครับ กด save ครับ อ่า save เลย แล้วก็ถ้าเราจะเล่นนะครับ เราก็กด play it ครับ อ่า แล้วเราก็เอาโค้ดนี้ไปให้ลูกศิษย์เราเล่นเท่านั้นเอง โอเคไหม แล้วก็เลือกคลาสสิกครับ เลือกเลือกมาข้างล่าง อ่าเลือกลงมาก่อนครับหนึ่งอ่า เลือกคลาสสิกครับ เลือกคลาสสิกก่อน คลาสสิกก็คือเล่นเป็นแบบเหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่น ส่วนทีมก็คือสามคนต่อหนึ่งเครื่องได้ โอเคไหมครับ อ่า อันนี้คือเอาโค้ดนี้ไปให้ให้ให้นักเรียนเรา โอเค อ่า โอเค อ่ะ โอเคครับ ก็นี่คือวิธีสมัคร คราวนี้ ลองลองกลับไปที่ kahoot dot com อีกทีหนึ่งครับ สมมติว่าเราทำข้อสอบนี้หลายวันละหลายเดือนละ เราจะเอากลับมาเล่นใหม่อะไรเงี้ย มันจะอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกนะครับ เอ่อ I'm done เลยครับ I'm done ปุ่มสีเขียว โอเค เราไปที่ My Kahoot ครับ ไปที่ My Kahoot My Kahoot จะเป็นเป็นแหล่งรวมคลังข้อสอบของเรา คลังของของเรานะครับ เราสร้างกี่ครั้งเราก็ แต่ถ้าเราจะสร้างใหม่เราก็ไปที่ New K ใช่ไหมครับ โอเคไหม เวลาเราเล่นก็กด play ได้เลย อ่า มันก็มีปุ่ม play นะครับ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากประมาณนี้ Kahoot ก็มีแค่นี้ครับ อ่ะ แต่ละกลุ่มขอกลุ่มละสิบข้อครับ เริ่มเลยครับ ทำเลยครับ ของจริงครับ กลุ่มละสิบข้อครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครึ่งเดียวก็พอครับ